มาแล้วครับผมตอนนี้บรรยากาศนะครับ เราถ่ายทอดสดนะครับผม นะ ตอนนี้กองถ่ายของเราก็ตอนนี้เราพักกองอยู่นะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศสดๆบริเวณ วัดที่บ้านลาดนะครับ ผมเราจะเริ่มต้นที่ แม่งานของเราวันนี้นะครับ ผมนะฮะทั้งทีมแดนเซอร์นะครับอาจารย์
ครูนนท์ครูนนท์
นะครับ ฝากช่อง
ครูนนท์นะคะ
ด้วยนะครับ
ครับผมก็ฝากช่องด้วยนะครับครูนนท์ Channel นะครับ
อันนี้เจ้าของ
ครับ
original ของเต่างอยท่าเต้น
ถ้าเต่างอย
เต่างอยมาจากคน
สาวเตางอยหลอกคอยอ้ายเตางอยหลอกคอยอ้าย
จ้า เออ
เตางอยหลอกคอยอ้ายเตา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 
เออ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 
ปูหนีบอีปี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 เอาคนละเพลง
โอ้โห คนละเพลงละคนละเพลง ต้องให้พี่ต้องปาเต้นท่าหนึ่ง
ยังไงครับเนี่ย
ไม่ ต้องรอครูต้องให้ครูเมตตาสอน
อะไรครับเนี่ยโอ้โอ้โอ้ นะฮะนี่ก็คือคนที่ออกแบบท่าเต้นด้วยนะครับผมนะ
ครับเต่างอยครับผม
เบื้องหลังทุกอย่างนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับขอดูเบื้องหลังนะครับ ผมดูด้านหลังนะครับขอดูด้านหลังนะครับ
อ๋อไม่ใช่คนละอย่างกัน
โอเคโอเคโอเค
เบื้องหลังคนละอย่างจะดูตลอดเลย
ดูข้างหลัง นี่ครับผมนะครับ ตอนนี้
ไม่
น้องพลอยไปทางนู้นเลยทางนู้นเลย
นะครับพี่น้ำฟ้าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับของวันนี้
พี่โกบอยคะต้องถามผู้กำกับโกบอยคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะพี่เขาถาม ตอนนี้
10% ที่ถ่ายมาคือไม่เอาเริ่มใหม่
มา 70% เลย30ครับ
30ค่ะ
ไม่ครับพี่ไอ้ power bank